เรื่องราวแล้วกันโอ้ยโยงใยกันมาไม่รู้จักจบจากสิ้นดราม่าซอจียอนค่ะนักแสดงสาวชาวเกาหลีแต่ว่ามาโด่งดังมากๆเลยในเมืองไทยค่ะก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวว่าพี่เป็ดเชิญยิ้มค่ะก็ได้ปลดออกการอากาศแล้วนะคะถึงสองรายการด้วยกันค่ะซึ่งคนก็พุ่งเป้าไปเกี่ยวคุณพชร์อานนท์หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม พี่พชร์เนี่ยไปยุแยงตะแคงรั่วอะไรอีกหรือเปล่า
ซึ่ง เออ พี่พชร์บอกว่าเปล่านะจ๊ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับฉันเลยค่ะซึ่งแล้วก็ย้ำชัดเจนด้วยนะว่าไม่เคยใส่ร้ายสาวจียอนค่ะเป็นคนพูดเองด้วยว่าต้องการลดภาพการเป็นตลกนะคุณ
ค่ะ
พอขอให้พี่พชร์เนี่ยปรับบทให้แล้วก็ยังมีข้อแม้ไม่ให้ก๊อฟเบญจพลนักแสดงที่ร่วมงานด้วยที่เป็นประเด็นนะคะคุณถูกเนื้อต้องตัวอีกต่างหากนะดราม่าค่ะร้อนขึ้นเรื่อยๆเลยเชื่อว่าอังคารหน้านี้นะคะสาวจียอนเนี่ยมีคิวไปร่วมงานอีเวนต์ครั้งแรกด้วยค่ะหลังจากกลับมาจากเกาหลีนะคะรับรองว่านักข่าวทุกสำนักเนี่ยต้องไปรอทำข่าวเธออย่างแน่นอนเธอไปเธอไปเกาหลีเพราะว่าจัดการเรื่องเอกสารส่วนตัวนะคะหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเธอขอหลบไปพักใจหรือเปล่าไม่ใช่นะคะแต่ว่ากำลังจะกลับมาแล้วอังคารหน้าเดี๋ยวได้รู้กันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ